สวัสดีครับผมหมอเสรีธีรพงศ์นะครับ ก็วันนี้เรามาพูดยาคุมกำเนิดชนิดฝัง ซึ่งเป็นสิ่งที่ปัจจุบันเราใช้ได้ดี พอสมควรทีเดียวนะฮะ แต่เดิมมาเนี่ยยาคุมกำเนิดชนิดฝังเนี่ย มันมีขนาดเท่ากับ แต่เดิมมาเราใช้หก หกอันนะ ฝังเป็นรูปพัด นะที่แขนที่ท้องแขนตรงนี้นะฮะ เขาก็เอามาทดลองในประเทศไทยปรากฏว่าใช้ได้ดีก็กลับไปใช้ในต่างประเทศต่อมาก็เหลือ สองอันต่อมาก็เหลือหนึ่งอันปัจจุบันนี้ใช้เพียงแค่อันเดียว นะฮะแล้วก็ใช้ได้สามปีเพราะฉะนั้น มีความสะดวกมากเลย กับคนที่ อยากจะคุมกำเนิดนานๆนะฮะเช่นคนที่หลังคลอดลูกปั๊บ กะว่าอุ้ยตอนนี้ฉันยังจนอยู่ ฉันจะไม่สามารถจะมี ลูกได้ในระยะเวลาที่เร็ววันเราก็อย่างน้อยสองปีขึ้นไปเราก็ ฝังไปเลยนะฝังที่ท้องแขนเนี่ย ขนาดเท่ากับก้านไม้ขีดนะยาวประมาณสักเนี้ยแค่นี้นิดเดียวประมาณสัก สองสามเซน ไม่มีอาการอะไรฝังใต้ใต้ผิวหนังลงไปนะ ก็ง่ายๆนะฮะ ก็คือกรีดเท่ากับ เล็บปลายเล็บเนี่ยแล้วก็สอดเข้าไปนะ ที่ดีกว่านั้นก็คือว่า ปัจจุบันใช้ในวัยรุ่น ทั่วโลก เพราะว่าอะไรเพราะว่ามัน ทำให้การคุมกำเนิดเนี่ย มีประสิทธิภาพ ได้ยาวนะ แล้วก็ท้องยากใช่ไหมฮะเพราะฉะนั้นคนที่ฝังยาคุมก็เราก็ วัยรุ่นเราก็ฝังไป แล้วก็ สามารถที่จะอยู่ได้ยาวใช่ไหมฮะ แล้วก็เขาก็เลยองค์การอนามัยโลกเลยสนับสนุนเรื่องส่วนเงินอันนี้มากระทรวงสาธารณสุขก็สนับสนุนเงินส่วนนี้มาทำให้เรา วัยรุ่นเนี่ยไม่ต้องไปไปซื้อยาคุมกิน นะ วัยรุ่นเสี่ยงต่ออะไรบ้างเวลาเรากินยาคุมยาคุมมีเอสโตรเจนมันจะไปปิด epiphyseal plate ผมไม่รู้จะพูดว่าอะไร แต่ตัวตัวเนี้ยมันจะทำให้ตัวตัวเราสูงขึ้นไง ตอนนี้พอเราไปกินยาคุมปั๊บมันก็เลยตัวเตี้ยเท่าเดิม ต่อไปเราก็แย่เลยถ้าเรากินยาคุมในอายุน้อยๆนะฮะ แล้วก็วัยรุ่นมีมีมีแนวโน้มที่จะมีเพศสัมพันธ์เร็วขึ้น เพราะฉะนั้น เขาก็เลยแนะนำเรื่องการฝังยาคุมพอฝังยาคุมแล้วเนี่ย ใช้เวลายาวนานสามปีเราก็มาเปลี่ยนทีหนึ่งสามปีก็เปลี่ยนทีหนึ่ง เราก็ยังไม่ได้รับผลจากการที่ กินแบบแบบกินยาคุมซึ่งมีเอสโตรเจนทำให้เราไม่สูงขึ้น นะในขณะเดียวกันมันก็มีผลประโยชน์บางคนก็ยังมีเมนตามปกติ อ่าอันนี้เป็นเป็นข้อดีของการ ฝังยาคุมนะฮะ ซึ่ง ในกระทรวงสาธารณสุขตอนนี้กำลังรณรงค์ให้วัยรุ่น นะที่มีภาวะเสี่ยง ที่จะตั้งครรภ์แบบไม่พึงประสงค์ มาเข้ารับบริการแบบนี้ดีกว่าคุณไปทำแท้ง เพราะว่าไปทำแท้งมีโอกาสตายสูงจากคนที่เขา แบบไม่มีความรู้ในเรื่องการทำแท้งซวยสินะฮะเพราะว่าทันทีที่เราสอดเครื่องมือเข้าไปในโพรงมดลูกโพรงมดลูกนี่ สะอาด นะฮะพอเราเอาเชื้อโรคเข้าไปถ้าเป็นคนที่ไม่ได้ทำความสะอาด ฆ่าเชื้ออย่างดีดีไม่ดีติดเชื้อตัวตัวที่รุนแรงคือซูโดโมแนส ทำให้ โพรงมดลูกทั้งอันรวมทั้งในอุ้งเชิงกรานติดเชื้อทั่วร่างกายคนไข้เสียชีวิต จากการติดเชื้อจากการทำแท้งได้อันนี้เป็นเรื่องที่อันตรายมาก เพราะฉะนั้น ถ้าเป็นวัยรุ่น แล้วคิดว่า มันเสี่ยงต่อการตั้งครรภ์เราก็ไปฝังยาคุมซะ นะก็จะได้ประโยชน์จากส่วนนี้ นอกจากนี้นะฮะยาคุมกำเนิดชนิดฝังเนี่ย ก็ปัจจุบันเอามาใช้ในบางโรงพยาบาลเริ่มจะใช้แล้วผมก็ใช้บ้าง ในคนที่เป็นเยื่อบุมดลูกเจริญผิดที่นะสมมติเราตัดมดลูกไปแล้ว แล้วมันยังมีเยื่อบุมดลูกเนี่ยกระจายกระจายที่เราจี้ออกไม่หมดหรือลอกออกไม่หมดหรือกะออกไม่หมดเนี่ย เราก็ฝังยาคุมไปได้นะก็ทำให้เขาไม่ปวด นะ ก็ดีนะ แล้วก็แต่ว่าบางคนนี่ก็ต้องฝังอาจจะต้องฝังถึงสองอัน แต่เราไม่ได้ฝังในแง่ฤทธิ์ของการคุมกำเนิดเราฝังในแง่ฤทธิ์ของต้องการโปรเจสเตอโรนในการที่จะควบคุม การปวด ของเยื่อบุมดลูกที่มันเกาะนอก นะเจริญผิดที่นั่นเอง